เฮ้ย รักหนูเหรอพี่พีท
ใช่
มากไหม มากไหม
ทำไมหน้าดำๆไม่รู้
เพราะว่าไฟมันไอ้นี่แล้วแบตจะหมดอะพี่จุ๋ม
ฮึ แบตจะหมด สายเราอยู่ไหน
พรุ่งนี้ไปหาหนูไหม
ไม่เห็นมีเลยสีชมพู
พรุ่งนี้เหรอ
ที่กอง
มาให้หนูถ่ายไป <laughs>
ดูสายยี่เก่งก่อน อู้สายยี่เก่งยาวมาก
อันนี้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกับผมโอนให้
ทำไมตาแดงจังขอหยอดตาแป๊บนึง
เฮ้ยไป
ฮะ
ไม่เห็นคอมเมนต์เนาะ
ไม่เห็นคอมเมนต์แล้ว
จริงๆ
ฮะ
กึ่นกินไปไหมกึ่นคือ
ไม่เป็นไม่ชอบ
กึ่นคืออะไรอ่ะ
กึ๋นคือเส้นสี
อืมไม่ใช่
เอาเหรอ
กึ่นตีก็กึ่นตีกึ่นก็กึ่นเนี่ย
ไอ้เหรอ
กึ่นคืออะไร
กลิ่นอยู่ใกล้ๆอยู่มันอยู่ใกล้ๆตับอ่ะ
เครื่องใน ข้างๆข้างๆตับ
เรียกว่า
กึ๋น
ถ้าถ้าเปรียบเป็นคนก็คล้ายๆแบบ
น้ำแร่รหัสอะไรคะ
น้ำแร่ศูนย์หนึ่งค่ะ
น้ำแร่ศูนย์หนึ่งครับ
เขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวนะเราเสื้ออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเวียนอย่างอื่นแล้วนะครับ
ถ้าเป็นเป็นเป็นเนื้อแบบก็น่าจะ
อันนี้น่ารักมาก
ม้ามปะ
อันนี้เป็นแมว
ใช่
ม้ามเหรอ
เออม้าม
งงๆสี่ตัวครับ
หน้าป้าหมาก็หมาป่ะ
อกสี่สิบแปด
แต่ว่านี่เป็ดไง
คนถูกไหม
รหัสคือพอพานสามหนึ่งแปดนะตัวละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ
เก้าบาท
แมว
เปิดเส้นดับปะ
พอพานสามหนึ่งแปดนะลอยลายนี้ครับลายนี้สองร้อยสี่
สามหนึ่งแปด
ไม่ตัด
สิบเก้าบาท
ทำรหัสรักแร้บิวไหม
ได้
คนนี้
ราคา
พอพานสามหนึ่งแปดครับไม่ใช่สองหนึ่งแปด
ยัง เอาไว้ผมทำนี่ไง
เรามี อะไรตลกตลกไหม
นี่ นี่ดูไหม
อ๋อเออเออมี G-Shock จากบ้าน
เนี่ยของพี่เป็น
ขายถูกมากเลยนะ
พวกพี่เลย มันหยุดละ อืม
อ๋อพี่พี่ให้หนูแชร์ใช่ไหม
ใช่ เรามี G-Shock นะ เป็นใส่แล้วนะ
พี่ขโมยไปอันหนึ่งเพราะเหมือนมือสั่นจะเป็นลม
น้องวิวน้องวิวก็กินไปหมดไปสองสามสองก้อน
แล้วเมื่อวานว่าไว้ได้กินยังกาแฟ
ฉันกินไปก้อนหนึ่งแล้วน้องวิวบอกว่าหยิบเอาบนตู้นึกว่าของใครกินไปเลย
อันอันนี้ มีแว่นตานะครับ ของตัวเองซื้อมา มีใบเนาะเบอร์เบอรี่เป็นนี้
นี่เมื่อกี้เขาลงให้เราอย่างละลังแล้วเนาะ
อะไรนะ
ลูกค้าลงให้ลัง
นู่นนะคะอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ่ะค่ะ
พี่รังนะเขาลงมาให้
เขา
สองอย่างละลังแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเอามาให้เพิ่มอีก
พี่เขามีติดมาอย่างลัง ค่ะ
ดูผมมาลองใส่หน่อยสิ
รู้ว่าลังละเท่าไหร่
ขาย สี่พันสองนะครับ
ได้เป็นกระปุกที่
หา
กล่องกล่องเป็นนี้
ตัวอะไรนะ
ฮะ
กล่องเป็นเบอร์
ไหนอะ
อะไร
เบอรี่ ถูกมากนะจริงๆครับสามพอพานสามสี่สี่
อะไรนะ เออดีนี้ลังละกี่กล่อง
ขาเป็นงี้ขาเป็น เออใช่ขามีเขียนว่าเบอร์เบอรี่
ขนมอันนี้อร่อยจริง
นะ
เดี๋ยวจะไปเอาข้าวเหนียวมะม่วงมากินแล้ว อ่ะอ่ะผม ทำนี้เร็วทำนี้เร็ว อุ้ย
ปกตินี่ครับพี่ไม่เอาน้ำมาใส่
นี่นี่นี่หนูทำอันนี้ก่อน เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวพี่จะไป
ทำอันนี้
มันจะไม่ไหวอ่ะ
นี่ เป็น
ฉันหิวเลย
เป็นหมี
ค่ะ
Care Bear อยู่กับกิกิลาล่าครับ อกสี่สิบสี่นะตัวละสองร้อยสามสิบรหัสคือปอปาสิบสี่ครับ
ปอปลาสิบสี่
สองร้อยสามสิบบาท
นาฬิกาหมดเนาะหมดปะหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เกี่ยง
ค่ะ
หมดเกลี้ยงเลย
นาฬิกาหมดแว่นหมดจ้าปอปลาสิบสี่
พอสิบสี่หมดแล้วค่ะฟองสิบสี่หมดแล้ว
หมดจ้า
อ๋อนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ถามมีคนถามว่าเสื้อตัวเล็กมีไหมเนี่ยเสื้อตัวเล็กแน่นอน
ใส่โปรอะไรเนี่ยเลยโปรสิบสองเหรอโปรสิบ
ลายน่ารักมากเลยอ่ะ
อกสามสิบ
สอง
เท่าไหร่นะ
สี่
สามสาม
สามสิบสี่ค่ะ
อกสามสิบสี่
สามสิบสี่ครับ
เธอเธอตกใจอะไร
อกสามสิบสี่ตัวละสองร้อย
ใกล้ไปอะไร
นึกว่า
สามสิบเป็นเสื้อสั้น
นึกว่าอะไรจะโดนจมูก
อกสามสิบสี่นะคะ
พี่เต็มห้องแล้วมั้ง
ป ยี่สิบห้า
ครบละ
ปอยี่ห้าสองร้อยสามสิบ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยดูไหนไม่ได้
ห้า
มาพี่พีท
กินข้าวเลย
ค่ะสองร้อยสามสิบ
หนูร้องเพลงไม่ได้เหรอ
สองร้อยสามสิบนะครับปอยี่ห้า
ปยี่สิบห้า
เราต้องอยู่กับผู้ชายมานานแค่ไหนที่จะร้องเพลงโหวกเวกได้ขนาดนั้น
เสื้อผู้หญิง
พี่พีเขาชอบไงเห็นไหมหน้าตา happy พี่พีพี่บุ๋มร้องเพลงเพราะไหมคะ
เพราะ
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงทำงานตัวเองให้ดี
ป้างก็แรงอ่ะ
อะไรหนูท่า
ป้างบอกเพราะอะไรถึงร้อง
ฉันไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไร